เป็นคณะกรรมการและยังมีดีกรีของความเป็นนางงาม นะคะเราขออนุญาตแนะนำ
ขออนุญาตที่จะแนะนำคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติกันเลยนะครับ
นะคะ นะคะประธานคณะกรรมการในการประกวดในครั้งนี้นะคะ ท่านพีรศักดิ์อินทรสุวรรณนะคะผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาปากพนังนะคะเป็นประธานคณะกรรมการประกวดนางนพมาศเทศบาลเมืองปากพนังเป็นประธานคณะกรรมการการประกวด เทพีผัดหมี่เมืองนังประจำปีพุทธศักราช 2565 ของเทศบาลเมืองปากพนังเป็นประธานคณะกรรมการประกวดเทพีแม่ไม้สุขภาพดีประจำปี 2566 เทศบาลเมืองปากพนังค่ะ
ครับ
เป็นศิลปินเลยนะคะศิลปินหัวหน้าคณะหนังตะลุงหญิงแอนธิดารัตน์ดาราศิลป์นะคะนางสาวธิดารัตน์เกตโรจน์นะคะจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชนะคะได้รับตำแหน่งนางนพมาศประจำปี 2545 เทศบาลเมืองปากพนังได้รับรางวัลชนะเลิศขวัญใจชาวเรือประจำปี 2545 เทศบาลเมืองปากพนังและรางวัลระดับประเทศ Smart Lady Thailand ผู้หญิงสวยด้วยความคิดตำแหน่งทูตกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดนครศรีธรรมราชประจำปี 2556 ถึงปี 2557 ค่ะนะคะ หญิงแอนธิดารัตน์ดาราศิลป์ค่ะ
ครับคณะกรรมการท่านที่5นะครับนายเกียรตินนท์ทองรอดครับ
ท่านที่สี่
ขออนุญาตครับ อาจารย์จากโรงเรียนเทศบาลวัดท่าโพครับ นักร้องรางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีศิลปินสาขาศิลปินผู้ดำรงศิลปวัฒนธรรมดีเด่นนะครับศิลปินเจ้าของผลงานเพลงบุญศาสตร์เดือน10คุณครูผู้ควบคุมผู้ฝึกซ้อมบทเพลงลูกทุ่งพร้อมแดนเซอร์และเพลงพระราชนิพนธ์พร้อมจินตลีลารางวัลเหรียญทองระดับประเทศรางวัลชนะเลิศรางวัล โล่พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2563 ครับ
ค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะท่านปิยพัฒน์ รักบางบูรณ์นะคะอาจารย์จากโรงเรียนจรัสพิยากรนะคะ เป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวดนางนพมาศของสถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้านะคะ ผู้สอนละครคุณธรรมงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติครั้งที่ 70 ผู้สอนชมรมดนตรีกวีศิลป์และคณะกรรมการตัดสินนางนพมาศโรบินสันโอเชียนนครศรีธรรมราชปี 2561 และปี 2565 ค่ะนะคะคณะกรรมการของเรานั้นนะคะฝีไม้ลายมือผ่านเวทีนางงามมาหลายๆเวทีเลยนะคะ
นะครับถือว่ารับประกันคุณภาพได้แน่นอนนะครับสำหรับการประกวดในค่ำคืนนี้นะครับทุกท่านครับ